รู้รู้ไหมว่า วาฬมีสำเนียงท้องถิ่นเหมือนภาษาคน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า วาฬหลายชนิด โดยเฉพาะวาฬสเปิร์มและวาฬออร์กา มีระบบการสื่อสารที่ซับซ้อน คล้ายกับภาษามนุษย์มาก โดยวาฬแต่ละฝูงจะพัฒนาเสียงเรียก และจังหวะการสื่อสารที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่ที่อาศัยอยู่ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูสพบว่า วาฬสเปิร์มในมหาสมุทรแปซิฟิก มีสำเนียงที่แตกต่างจากวาฬสเปิร์มในมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างชัดเจน เหมือนกับคนไทยภาคเหนือพูดคำเมือง และคนใต้พูดสำเนียงใต้ที่แตกต่างกันนั่นเอง โดยนักวิจัยใช้เทคโนโลยีบันทึกเสียงใต้น้ำเป็นเวลากว่า สิบ ปี เพื่อถอดรหัสรูปแบบการสื่อสารเหล่านี้พบว่า วาฬลูกจะเรียนรู้สำเนียงจากแม่ และสมาชิกในฝูงตั้งแต่เกิด การศึกษาในปี สองพันสิบแปด เผยว่า วาฬออก้ามีคำศัพท์เฉพาะถิ่นมากกว่า เจ็ดสิบ เสียง ที่ใช้เฉพาะในฝูงของตัวเอง สิ่งที่น่าทึ่งคือ เมื่อวาฬจากฝูงต่างๆ มาพบกัน พวกมันจะปรับเสียงเรียกเพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้น เหมือนกับเราที่พยายามพูดภาษากลางเมื่อคุยกับคนต่างถิ่น การค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นว่า วาฬมีสังคมและวัฒนธรรมที่ซับซ้อนเพียงใด หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ